สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาดูรถยนต์เข้าใหม่แล้วนะครับ เป็นสปอร์ตซีดานนะครับ สุดหรูเลยจากค่าย Mercedes-Benz นะครับ เป็น Mercedes-Benz CLA สองห้าศูนย์ AMG ครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า ครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพกัน ตัวนี้ถ้าเป็นรหัสตัวถังเขาจะเรียกกัน ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผม ครับ ในส่วนของ ซี แอล เอ เนี่ยเขาจะเอ่อเป็น จะเป็นแบบคล้ายๆแบบพวกรถสปอร์ตซีดานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงเรียกกันอย่างนี้นะครับ ด้วยรูปทรงเนี่ยด้านนอกเนี่ยโฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตอยู่แล้วครับผม อ่ะ เนี่ยครับกันชนหน้านี่ทรงสปอร์ตมาเลยนะครับ กระจังหน้าสามแฉกนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเลย ตัวเนี้ยล้อเนี่ยครับจะได้เป็นตัวล้อ AMG นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ยางได้ยาง Continental มาด้วยครับผม นี่รถเพิ่งเข้าเลยนะครับ มาให้ดูสภาพกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้จะได้ตัวหลังคาแก้ว panoramic มาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดแต่ง AMG มาจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน รูปทรงนี่สปอร์ตทั้งคันนี้ครับคันนี้ ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพามาดูด้านท้ายก่อนตัวกุญแจของเขานะครับครับเหมือนเป็นกุญแจทรงน้ำเต้าครับตัวนี้ครับ ฝาท้ายนี่เปิดด้วยรีโมทได้นะครับ อ่ะโทษกดผิด อ่ะโอเคมา ในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับ ตัวนี้ แต่ด้วยรูปทรงของเขาอะครับ ที่ว่าเขาทำแบบเป็นท้ายลาดเนี่ยก็อาจจะไม่สูงมากนักอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูสภาพกันก่อน รถมานี่สภาพสวยนะครับ มาเดิมๆจริงๆคันนี้ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยเพิ่งเข้ามาให้ดูสภาพกันก่อนครับ นี่ครับ แนวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เห็นชัด นะครับ แนวซิลิโคนฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนิ่มๆเลยนะครับนี่ เนี่ยครับที่ผมชอบเนี่ยของตัว ซี แอล เอ เนี่ยคือตัวกระจกอ่าตัวกระจกครับไอประตูครับจะไม่มีขอบกระจกนะครับเนี่ยเป็นเปลือยแบบทรงสปอร์ตครับ แล้วก็ภายในเนี่ยครับ เบาะเขาจะเป็นหนังนะครับ สลับด้วยหนังกลับ เย็บด้วยด้ายแดงนะครับ รูปทรงเบาะเขาก็จะออกทรงสปอร์ตให้นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าแถวหลังเนี่ยนั่งค่อนข้างสะดวกนะครับ เนี่ยช่องขานี่ค่อนข้างเหลือเยอะอยู่ครับผมก็จะไม่อึดอัดนะครับ จะไม่เหมือนรถสปอร์ตอ่าหรือว่าเป็นรถคูเป้อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้จะเป็นสี่ประตูแต่รูปทรงเนี่ยหรือ feeling ในการขับเนี่ยได้อารมณ์สปอร์ตแน่นอนครับคันนี้ อ่ะมาดูภายในกัน เนี่ยครับชอบจริงๆเลยเวลาเนี่ยครับกระจกไม่มีขอบเนี่ยมันให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากอ่ะเดี๋ยวมาดูแผงข้างกันก่อนนะครับตัวนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ memory สามจุดเลยครับ แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้านี้ทั่วไปครับเนี่ยครับแผงข้างนี่ก็เป็นสีดำนะครับ เย็บด้วยด้ายแดงตัดกับหนังกลับนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยให้ดูเบาะ เบาะมานี่คือเบาะสปอร์ตมาเลยครับ เป็นเบาะ bucket seat มาเลยครับตัวนี้ทางซ้ายนะครับทางด้านคนขับ เบาะอยู่ในสภาพสวยนะครับ รถสวยจริงครับคันนี้นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับเนี่ย ครับตัวนี้ก็ในเบาะก็มีส่วนของถุงลมนิรภัยเลยครับระบบความปลอดภัยให้มาค่อนข้างเต็มอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน คันนี้ไมล์น้อยด้วยครับ เดี๋ยวให้มานะครับ เนี่ยไมล์แค่แปดหมื่นหนึ่งเองครับรถปีสองพันสิบห้าถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ก็ นะครับสติกเกอร์นะครับการเข้า เช็คระยะอะไรนะครับ ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงรถประวัติดีแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวมาดูสภาพกัน นะครับในส่วนของคอนโซลสภาพสวยครับ เนี่ยแผงสีเงินนะครับแบบเมทัลลิกเนี่ยก็ไม่มีรอยขีดข่วนครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ได้สภาพนี้ครับคันนี้นะครับตอนนี้ก็ตัวเปิดนะครับจอ onboard ก็อยู่ตรงกลางครับ ก็จะระบบควบคุมเนี่ยครับวิทยุ ขยับลงมาก็เป็นแอร์นะครับ ระบบควบคุมเครื่องเสียงอย่างเงี้ยปรับอะไรเงี้ยก็ปรับตรงจอยสติ๊กตรงนี้ได้นะครับหรือจะปรับที่พวงมาลัยก็ได้นะครับอยู่ด้านขวามือนะครับ เครื่องเสียงนะครับเบาเสียงเพิ่มเสียงรับโทรศัพท์นะครับได้จากด้านขวานะครับด้านซ้ายก็เป็นกดเรียกดูข้อมูลนะครับจากจอตรงเรือนไมล์เนี่ยครับ ครับเรือนไมล์เขาทำสวยนะครับออกแนวสปอร์ตเลยช่องซ้ายก็จะเป็นความเร็วนะครับกับ เกจ์น้ำมัน ขวาก็เป็นวัดรอบนะครับกับทางอุณหภูมิเครื่องครับผมตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Cruise Control นะครับเป็นก้านอยู่ตรง ด้านใต้นะครับมีระบบ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับบวกลบสามารถปรับได้นะครับพวงมาลัยก็เป็นทรงสปอร์ตนะครับสามก้านนะครับตูดตัดเป็นทรง D shape ครับ ตรงนี้อ่ะมันก็จะมีปรับโหมดนะครับระบบการขับขี่ได้นะครับเป็น Eco Mode หรือว่าระบบเนี่ยครับเกียร์เนี่ยเป็น อี เอส เอ็ม นะครับ Sport Manual นะครับ ปรับได้อยู่ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของครับ ครับช่องใส่ของทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่วางแก้วได้ใหญ่หน่อยนะครับ ที่วางแก้วแล้วก็มาในส่วนของเก๊ะ ในส่วนของเก๊ะคอนโซลกลางนี่เขาก็จะมีสายเสียบ ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอยู่ในนี้ด้วยครับผมแล้วก็มาในส่วนของเก๊ะใต้คอนโซลครับอันนี้ก็จะเป็นพวก คู่มือ book service อะไรครับยังไม่ได้เก็บขึ้นนะครับอาจจะมาให้ดูสภาพกัน รถโดยรวมสภาพสวยมากนะครับถ้าใครกำลังมองหาอยู่อ่าลืมไปเลยเกือบลืมนี่ครับ อ่าในส่วนของ ซันรูฟนะครับบานค่อนข้างใหญ่เลยกินพื้นที่ไปถึง แถวสองเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยก็เวลาขับออกต่างจังหวัดทะเลนี่ก็ให้อารมณ์สปอร์ตดีครับตัวนี้ อืม ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับเดี๋ยวมาแจ้งราคาให้ทราบกัน มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับอ่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดนะครับอ่ะอย่างฝากระโปรงก่อนนะครับ นี่ครับ โค้ดต่างๆนะครับรอยปั๊มนะครับ อยู่ครบนะครับแนวซิลิโคนเดิมๆนะครับจากโรงงานครับผม อ่ะ ขยับลงมาครับแก้มขวานะครับ โค้ดนะครับ สีแต้มนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับรอยแนวซิลิโคนเดิมนะครับนี่ โค้ดรหัสนะครับอยู่ครบ อ่ะมาในส่วนคันหน้านะครับ นะครับ สติกเกอร์นะครับอยู่ครบ มาในส่วนของด้านซ้ายนะครับแก้มซ้ายนะครับ โค้ดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซิน สองพัน ซีซีนะครับตัวนี้จะมีเทอร์โบมาด้วยนะครับเครื่องอาจจะดูมอมนิดนึงนะครับยังไม่ได้ล้างอ่ะเดี๋ยวให้ดูดู พอจะเห็นไหมว่าเนี่ยเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันอะไร รถสภาพสวยครับคันนี้ สำหรับ Mercedes-Benz cla สองห้าศูนย์ AMG นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับรหัสตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด คันนี้นะครับของเราตั้งราคาไว้อยู่เพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับสามารถกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับจะมีรถสวยๆใหม่ๆมาลงให้ดูอยู่เสมอนะครับหรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 เจ็ด ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ